สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง เหรียญเข็มงอ หลวงปู่ผาง จิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขต จังหวัดขอนแก่น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ระลึกสร้างศาลาการเปรียญ เหรียญรุ่นนี้ถือเป็นเหรียญรุ่นประสบการณ์ของหลวงปู่ผาง มีประสบการณ์มากมายในด้านคงกระพันชาตรี หนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า เข็มฉีดยาหัก ผู้ที่แขวนเหรียญหลวงปู่ผาง ต่างรู้ดีถึงความศักดิ์สิทธิ์ ความเข้มขลังในพลังพุทธคุณ มีไว้คุ้มครองท่านได้แน่นอน เหรียญเข็มงอ เนื้อทองแดง บล็อกห้าแตก ถือว่าเป็นบล็อกนิยม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ระลึกในการสร้างศาลาการเปรียญ เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์เล่าขาน เรียกติดปากกันว่า เหรียญประสบการณ์เข็มงอ จากเหตุการณ์ผู้ที่แขวนเหรียญรุ่นนี้ มีคุณยายชราท่านหนึ่ง เจ็บป่วยอยู่หลายวัน มีอาการเจ็บป่วยไม่สบาย จึงตัดสินใจไปโรงพยาบาล ไปหาหมอ คุณหมอจึงได้สอบถามอาการ จนต้องได้รับการฉีดยาจากคุณหมอ แต่ปรากฏว่าหมอได้พยายามฉีดยาอยู่หลายครั้ง กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เข็มฉีดยาที่แหลมคมกลับไม่สามารถเจาะผ่านผิวหนังของคุณยายได้เลย คุณหมอพยายามหลายครั้ง กดเข็มฉีดยาลงอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถแทงทะลุผ่านผิวหนังของคุณยายท่านนั้นได้เลย ทำให้เข็มงอโค้งผิดรูปหักไปซะอย่างนั้น คุณหมอจึงได้เกิดความสงสัย จึงได้สอบถามคุณยายคนนั้นไปว่า ยายมีของดีอะไร ถึงทำให้เข็มฉีดยาเจาะผิวหนังคุณยายไม่ได้เลย คุณยายคนนั้นก็ได้ก้มมองที่คอตัวเอง แล้วหยิบโชว์เหรียญหลวงปู่ผาง ที่ห้อยอยู่บนคอขึ้นมาให้คุณหมอดู หมอจึงได้ไหว้วอนให้คุณยายถอดสร้อยที่คอก่อน เมื่อยายได้ถอดออกแล้ว จึงทำให้เข็มฉีดยาฉีดเข้าได้อย่างง่ายดาย จึงเป็นที่ประหลาดใจกับคุณหมอคนนี้ยิ่งนัก นับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์โดดเด่นอีกรุ่นหนึ่ง โดยเฉพาะด้านมหาอุดคงกระพันชาตรี เพราะยายคนนี้ห้อยเหรียญรุ่นนี้ไปหาหมอ ปรากฏว่าเข็มฉีดยาแทงไม่เข้า จนเข็มงอจึงเป็นที่มาของชื่อเหรียญเข็มงอ มีอีกเรื่องราวประสบการณ์ของเหรียญรุ่นนี้ ได้มีตำรวจกองปราบปรามห้อยเหรียญรุ่นนี้ไปปฏิบัติหน้าที่ปราบปรามยาเสพติด ปรากฏว่าได้โดนคนร้ายหันปืนกลับมายิงจ่อๆระยะเผาขน แต่กระสุนปืนด้านยิงไม่ออก จึงทำให้ตำรวจนายนั้นรอดชีวิตมาได้ จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้ถูกจับตามองจากข้าราชการตำรวจอย่างกว้างขวาง นี่ก็เป็นเรื่องราวบางส่วนของหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต พระผู้เฒ่าแห่งภูผาแดง วัดดูน พระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์ดังพระอุปคุต อัฐิธาตุกลายเป็นพระธาตุ พระอรหันต์แห่งเมืองขอนแก่น และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ